สวัสดีครับ ผมมานพแก้วโกยครับ เป็นลูกชาวนาอยู่ที่หมู่บ้านแคนบน ตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุดนะครับ โดยส่วนใหญ่มาจากทุ่งกุลาร้องไห้ ที่นี่เมื่อก่อนแห้งแล้งแล้วก็กันดารมากๆนะครับ ชาวนา มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากลำบาก แต่ว่าปัจจุบันนี้เรื่องของระบบชลประทานดีขึ้นครับ ทำให้เราเห็นว่าทุ่งกุลานี่เขียวขจีมากขึ้น เราปลูกข้าวอินทรีย์โดยมี สมาชิกหลักๆอยู่ประมาณ 7 ครอบครัวครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 200 กว่าไร่ครับ ผลผลิตที่เราได้เนี่ยซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิพื้นเมืองสุรินทร์ปลูกในทุ่งกุลาร้องไห้ครับ แล้วก็ข้าว มะลินิลสุรินทร์ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพ ที่คัดสรรมาจาก 3 สายพันธุ์ คือข้าวมะลิดำพื้นเมืองสุรินทร์ข้าวมะลิแดงพื้นเมืองสุรินทร์แล้วก็ข้าวหอมมะลิพื้นเมืองสุรินทร์ทำให้ได้ข้าวเจ้าสีนิลที่มีคุณค่าในการต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วยังมีความนุ่มหอมมากเป็นพิเศษด้วยครับ แล้ว ผลผลิต อีกชนิดหนึ่งที่เราปลูกก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งเป็นข้าวที่กำลังได้รับความนิยมครับเราเพิ่งจะนำมาปลูก ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ได้ประมาณ2 ปีแล้วนะครับ ความมุ่งมั่นและอุดมการณ์ของลูกชาวนาคนหนึ่งครับ ที่อยากจะสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับชาวนาและก็ชุมชน เราได้ผลิตข้าวออร์แกนิก เพื่อ คนไทยได้มีสุขภาพดี ตั้งแต่ต้นไปจนถึงปลายน้ำก็คือผู้บริโภคครับ โดยไม่ใช้สารเคมีและสารพิษในกระบวนการปลูก แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารพิษในการดูแลเก็บรักษาข้าวเลย ชาวนาทุกคนทำด้วยความใส่ใจครับ ตั้งแต่การดูแลไปจนถึงเก็บเกี่ยวและแพ็คส่งผู้บริโภค ข้าวทุกถุงทุกเมล็ด ปลอดภัยจากสารเคมีและสารพิษ ข้าวของเรานะครับได้รับการรับรองมาตรฐานออร์แกนิก มีตั้งแต่มาตรฐานออร์แกนิกสหภาพยุโรป มาตรฐานออร์แกนิกของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคทุกคนมั่นใจได้ว่าเราทำนาปลูกข้าวที่มีคุณภาพ ข้าวที่ปลอดภัยจากสารเคมีและสารพิษ เพื่อที่จะช่วยให้คนไทยทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับ
ข้าวนายอินทร์ ข้าวอินทรีย์สุขภาพดีสร้างวิถีไทย สีได้เมื่อบอกรับเป็นสมาชิกข้าวนายอินทร์ ข้าวอินทรีย์สีใหม่ๆ ส่งตรงถึงบ้านทุกเดือน 1. ได้สุขภาพดี จากข้าวอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีผลิต 2. ได้ช่วยชาวนาให้มีรายได้มั่นคง 3. ได้สนับสนุนให้ชาวนาเปลี่ยนจากการปลูกข้าวเคมีมาเป็นข้าวอินทรีย์ตามวิถีไทยอย่างยั่งยืน 4. ได้ข้าวในราคาที่เป็นธรรม ทั้งผู้บริโภคและชาวนา